เหวินชางพาชงมารายงานตัวแล้วครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาสาธิตการทำเมนูขวัญใจเด็กๆน้องๆหนูๆสีชมพูชมพูพาสเทลสวยงามครับ นั่นก็คือเมนูนมเย็นนั่นเอง หรือบางท่านก็อาจจะเรียกว่านมชมพู ด้วยรสชาติและกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเฮลซ์บลูบอยน้ำแดงทำให้เมนูนี้ได้รับความนิยมอย่างสูงเลยครับ และไม่เฉพาะน้องๆหนูๆนะ ผู้ใหญ่หลายๆท่านก็ชอบสั่งดื่มเด้อ สำหรับสูตรที่ผมจะสาธิตในวันนี้เป็นสูตรนมสดนะครับ นั่นก็คือเราจะใช้นมสดเป็นวัตถุดิบหลักในการชง เมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นด้วยการเตรียมวัตถุดิบกันก่อนดีกว่าครับ อันดับแรกเลยนมข้นจืดฟอลคอน เราใช้อยู่ที่ 50 ml ครับ หรือประมาณ 1 แก้วช็อตนั่นเอง อันดับถัดไปคือนมสด นมสดผมใช้ยี่ห้อ M Milk นะครับ เพราะยี่ห้อนี้มันหอมมันมันมากเลย สำหรับนมสดเราใช้อยู่ที่ 150 ml ครับ และท้ายสุดคือเฮลซ์บลูบอยน้ำแดง หรือเฮลซ์บลูบอยกลิ่นสละสำหรับเฮลซ์บลูบอยน้ำแดงกลิ่นสละนี้เราใช้อยู่ที่ 50 ml ครับ สรุปส่วนผสมและปริมาณที่ต้องใช้ก็ตามนี้เลยครับ ส่วนผสมเตรียมง่ายไม่ซับซ้อนเลย รอไม่ไหวอยากดื่มแล้ว งั้นเรามาเริ่มชงกันเลยดีกว่า เริ่มต้นจากนมข้นจืดฟอลคอน นมข้นจืดฟอลคอนผมใช้อยู่ที่ 50 ml หรือประมาณ 1 แก้วช็อตนะครับ ที่ต้องผสมนมข้นจืดฟอลคอนเข้าไปนิดหน่อย ก็เพื่อเพิ่มความนัวให้กับนมเย็นของเรานั่นเอง ซึ่งจะช่วยให้รสชาติมีความมันอร่อยขึ้นครับ ต่อไปเราก็ตามด้วยนมสดได้เลย 150 ml หรือประมาณ 3 แก้วตวง 50 ml แก้วที่ 1 50 ml แก้วที่ 2 50 ml แก้วที่ 3 ครบแล้วครับ 150 ml และท้ายสุดก็จบด้วยน้ำเฮลซ์บลูบอยน้ำแดงกลิ่นสละครับ ใส่เข้าไปเลย 50 ml หรือประมาณ 1 แก้วช็อตครับ สีสันเริ่มมาแล้วจากนมขาวผ่องเริ่มมีความชมพูชมพู แล้วเราก็คนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันดีครับ พาสเทลมาแล้ว น่ารักน่าดื่มมาก เพียงเท่านี้นมเย็นของเราก็พร้อมเสิร์ฟให้กับน้องๆหนูๆ หรือพี่ๆผู้ใหญ่ที่เป็นแฟนคลับของนมเย็นได้แล้วครับ เรามาดูต้นทุนนมเย็นสูตรนมสดกันดีกว่าครับ เฮลซ์บลูบอยกลิ่นสละผมซื้อมาขวดละ 53 บาท มี 710 ml เราดึงมาใช้ 50 ml ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 4 บาทครับ นมข้นจืดฟอลคอน ผมซื้อมากล่องละ 45 บาท มีทั้งหมด 1,000 ml เราดึงมาใช้ 50 ml ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 2 บาท 50 ครับ นมสดเอ็มมิลผมซื้อมาแกลลอนละ 91 บาท 1 แกลลอนมี 2,000 ml เราดึงมาใช้ 150 ml ต้นทุนอยู่ที่ 7 บาทครับ สำหรับแก้ว หลอด น้ำแข็ง และจิปาถะอื่นๆ ผมตีเป็นเลขกลมๆอยู่ที่ 5 บาทครับ เมื่อบวกลบคูณหารเรียบร้อย ต้นทุนนมเย็นสูตรนมสด แก้ว 22 ออนซ์ ต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ 18 บาท 50 สตางค์ต่อแก้วครับ และเพื่อนๆท่านใดที่มองว่านมเย็นสูตรนี้ต้นทุนค่อนข้างสูง อยากจะให้เหวินชางพาชง ควบคุมต้นทุนให้กระชับลงกว่านี้ เอาไว้ผมจะทำคลิปนมเย็นสูตร 2 สูตรควบคุมต้นทุน ให้เพื่อนๆได้ชมต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ชมคลิปของผมจนจบ ยังไงก็สามารถนำสูตรนี้ไปประยุกต์ใช้กับร้านของตัวเอง หรือจะนำไปทำดื่มเองก็ตามสบายได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เหวินชางพาชง ขอบคุณมากครับ